สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่นชายหาดหัวหิน บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ ท้ายซอยของถนนแนบเคหาด ซึ่งเป็นซอยแยกมาจาก ซอยหัวหิน ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ซึ่งสามารถ เข้าได้หลายซอย ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ก็คือเป็นคอนโดส่วนตัว ที่อยู่ริมชายหาดหัวหินเลยฮะ อันนี้ชื่อบ้านเพลิดเพลิน น่าจะเป็นคอนโดส่วนตัว บริเวณ เลียบถนนแนบเคหาด ซึ่งเป็นชายทะเลหัวหินก็จะมีร้านอาหารอยู่หลายแห่งนะครับเนี่ยอย่างร้านอาหารอันนี้เป็นต้น ถ้าใครเข้ามาจากซอย ห้าสิบเอ็ด ตรงนั้นก็จะมีร้านอาหารอยู่เย็นกับโคโค่ห้าหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร บริเวณ ชายหาดหัวหินที่เห็นเปิดไฟสว่างสว่างนั่นก็คือสะพานปลาหัวหิน แล้วก็ที่เห็นโรงแรมไกลๆนั่นก็คือฮิลตัน ที่เป็นหยักๆหยักๆตรงนั้นนะฮะคือฮิลตัน ร้านอาหารถัดไปนั่นก็คือ เป็นส่วนของ ร้านอาหารของที่พักที่ชื่อพุทธรักษา ช่วงนี้เป็นเวลาสักหกโมงนิดๆแล้วหกโมงสิบนาทีโดยประมาณ วันนี้น้ำขึ้นนะครับแต่ชายหาดบริเวณตรงนี้ยังพอเดิน ให้ นักท่องเที่ยวเดินได้ ไม่ยาวมาก แล้วก็ มีเด็กๆมาเก็บหอยอะไรเนี่ยที่เห็นไกลๆนั้น เนี่ยนะครับคนก็ไปนั่งดื่มเบียร์ไปอะไรอยู่ที่ สะพานปลาหัวหิน เนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศของชายทะเลหัวหิน ในช่วงเวลาสักหกโมงเศษๆส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาใช้ชีวิต อยู่กับร้านอาหารชมวิวชมเสียงคลื่น ที่อยู่บริเวณริมชายหาดหัวหิน เดี๋ยวผมแพนกล้องบริเวณรอบๆให้เพื่อนๆชมครับ คอนโดส่วนตัวอันนี้สี่ชั้นอยู่ริมหาดเลยฮะ อันนี้น่าจะเป็นคอนโดรุ่นเก่าเพราะรุ่นใหม่ๆไม่สามารถสร้างได้ชิดขนาดนี้แล้วนะครับ มองเห็นหลังคาสีฟ้าๆตรงโน้นก็คือที่พักที่เป็นส่วนของทหารเรือชื่อนาวีพิลม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินไล่ เรียบชายหาดไปเรื่อยๆเพื่อชมบรรยากาศเย็นๆของหัวหิน เนี่ยนะครับท้องฟ้า สวยงามเลยครับ ผมมานี่ประมาณ ต้นเดือนตุลาคม เนี่ยเราจะเห็นนักท่องเที่ยว มาเดินเล่นพาลูกๆหลานๆมาเดินเก็บหอย ชมเสียงคลื่น ดื่มด่ำกับบรรยากาศชายทะเลหัวหิน ช่วงนี้ช่วงเด็กปิดเทอมนะฮะผู้ปกครองก็พาเด็ก เข้ามาเดินเล่นอันนี้ยังถือว่าน้อยนะฮะ ปกติตรงนี้คนจะเยอะเลยครับ เนี่ยตรง สะพานปลาหัวหินคนน่าจะเยอะเห็นไฟสว่างเลยฮะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่จอดเรือประมง ของ หัวหินอยู่ จะเริ่มเริ่มมีคนเอาพระเอาหมาเอาอะไรมาเดินแล้วฮะเริ่มมีนักท่องเที่ยวออกมาเดินแล้วฮะ นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านอาหารพุทธรักษา เป็นดินเนอร์ริมชายหาด เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเดินไปถึงบริเวณตรงนู้นเลยครับ
แม่มึงอยากได้แบบไหนแบบว่าแบบติดทะเลมีอันนี้จะเอาอันนี้
นี่ครับจะเป็นร้านอาหารดินเนอร์ feel ริมชายหาด สะพานปลาหัวหินตรงนู้น ฟังเสียงคลื่นด้วยกันเลยฮะ เป็นร้านอาหารพุทธรักษา ที่อยู่ชายหาดข้างหน้าที่เราเห็นก็คือส่วนของที่พักของทหารเรือก็คือนาวีพิลม ตรงนี้จะเดินลำบากแล้วครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูไม่รู้จะได้ป่ะอันนี้ จุบจุบจุบอ้าวได้ได้แล้วครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ น่าจะเป็นซอยที่ออกถนนแนบเคหาสน์ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะ เนี่ยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมเลยมีเรือประมงออกไปหาปลากันนะสองลำ ส่วนนี้ที่ว่าเป็นส่วนของร้านอาหาร แนบพุทธรักษา เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศยามเย็นๆของชายทะเลหัวหิน ประมาณสักหกโมงเศษๆ เผื่อเป็น ที่รีแลกซ์ ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวของเพื่อนๆแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กปิดเทอมเผื่อพา ลูกหลานมาใช้ชีวิต ริมชายหาดหัวหิน แล้วครับเพื่อนๆครับขออนุญาตปิดคลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับ